เหตุผลที่ทำให้คนเลือกไป MAKEOVER ที่เกาหลี การทำศัลยกรรมที่เกาหลีได้รับความนิยมอย่างมากนะคะในระดับโลกเลย แล้วก็มีอีกหลายเหตุผลที่ทำให้คนเลือกไป MAKEOVER หนึ่งค่ะ เทคโนโลยีและก็มาตรฐานที่สูง เกาหลีเนี่ยมีชื่อเสียงในด้านการใช้เทคโนโลยีค่ะ แล้วก็อุปกรณ์การแพทย์ที่ทันสมัย ซึ่งช่วยให้ผลลัพธ์การศัลยกรรมมีความปลอดภัย สอง ค่ะ ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยแพทย์ในเกาหลีมีความเชี่ยวชาญค่ะ แล้วก็มีประสบการณ์ที่ค่อนข้างสูง เนื่องจากเกาหลีเป็นศูนย์กลางการทำศัลยกรรมที่มีความต้องการสูงทำให้แพทย์ได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มข้นสามค่ะ ความสวยงามที่เป็นเอกลักษณ์ค่ะ เกาหลีมีแนวทางและก็มาตรฐานความงามที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล การศัลยกรรมที่เกาหลีนะคะ เน้นให้ผลลัพธ์ที่สวยงามแล้วก็เป็นธรรมชาติตามแบบฉบับความงามของเอเชียข้อสี่ค่ะ โรงพยาบาลและก็คลินิกในเกาหลี มักจะมีบริการที่ครอบคลุมก็ตั้งแต่การให้คำปรึกษาการดูแลหลังผ่าตัดไปจนถึงบริการแปลภาษาอีกด้วยทำให้คนต่างชาติก็จะรู้สึกสะดวกสบาย แล้วก็มั่นใจขึ้นในการทำศัลยกรรมนั่นเองข้อที่ ห้า มีชื่อเสียงในด้านการทำศัลยกรรมที่มีคุณภาพ แล้วก็ได้รับการยอมรับในวงกว้างทำให้หลายคนเลือกที่จะไปศัลยกรรมที่เกาหลี เพราะว่ามั่นใจในคุณภาพและก็ผลลัพธ์นั่นเองข้อ หก ค่ะ ผลลัพธ์ที่เป็นที่พอใจ เนื่องจากเกาหลีเป็นศูนย์กลางของศัลยกรรมในเอเชีย ผู้ที่ไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีก็มักจะได้รับผลลัพธ์ที่ตรงตามความต้องการนะคะ แล้วก็ความพอใจ นี่คือเหตุผลค่ะที่หลายคนนะคะ เลือกไปทำ MAKEOVER ศัลยกรรมที่เกาหลี ซึ่งเป็นการลงทุนกับตัวเอง เพื่อปรับปรุงภาพลักษณ์คุ้มค่าปลอดภัยในระยะยาว บริการของเราเป็นศัลยกรรมศัลยกรรมครบวงจรศัลยกรรมตาปรับรูปทรงแล้วก็ขนาดให้เหมาะสมศัลยกรรมจมูกเสริมจมูกยกกระชับใบหน้าคืนความอ่อนเยาว์ให้กับผิวหน้าดูดไขมันกำจัดไขมันส่วนเกินเพื่อรูปร่างที่เพรียวฟ้าปลูกผมแก้ปัญหาผมบางหรือว่าศีรษะล้านนะคะ แล้วก็ในเรื่องของโครงหน้าค่ะ แล้วก็ปรับรูปหน้าโครงหน้า สาม จุดแก้มกราม คาง V-line นะคะ ให้ได้สัดส่วนที่สมมาตรนั่นเองค่ะ